BANPU เน้น 4 แนวทางขับเคลื่อนกลยุทธ์ Energy Symphonics ในการดำเนินธุรกิจปี 2568 บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลาย ชู Energy Symphonics in Action ขับเคลื่อนกลยุทธ์ด้วยพลังบ้านปู ตอกย้ำความพร้อม รับมือเทรนด์โลก เน้นสร้างกระแสเงินสด สร้างโอกาสเติบโตในแต่ละกลุ่มธุรกิจในปี 2568 มุ่งขับเคลื่อนกลยุทธ์ Energy Symphonics ด้วย 4 แนวทางในการดำเนินธุรกิจ ประกอบด้วย การดำเนินงานและบริหารต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารโครงสร้างเงินทุนอย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารพอร์ตโฟลิโอเชิงกลยุทธ์ และการบริหารจัดสรรเงินทุนอย่างมีวินัย คุณสินนท์ ว่องกุศลกิจ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน บอกว่า ในปีนี้มุ่งเน้นการจัดสรรเงินทุนไปยังสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูง และการปรับโครงสร้างอัตราส่วนหนี้สินต่อทุนอย่างสมดุล สนับสนุนการเติบโตอย่างยั่งยืน เชื่อมั่นว่ากลยุทธ์ Energy Symphonics จะทำให้บ้านปูเป็นบริษัทพลังงานที่แตกต่าง เป็นส่วนสำคัญในการเสริมสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน และร่วมขับเคลื่อนสังคมคาร์บอนต่ำไปพร้อมๆกับการสร้างมูลค่าให้แก่ผู้ถือหุ้นได้อย่างยั่งยืน
ทิศทางพลังงานโลกตอนนี้ demand เขาก็คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น double นะครับในปี 2050 ก็อีก 20 ปี แล้วก็ใน short term to medium term เนี่ยยังไงก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเรื่องของการใช้ไฟฟ้าที่มากขึ้น เรื่องของการใช้รถ EV ที่มากขึ้น เรื่องของประชากรโลกที่มากขึ้นเนี่ยมันก็ล้วนแต่เป็นส่วนที่มันช่วยทำให้ demand มันเพิ่มขึ้น ผมว่าคนที่อยู่ใน industry พลังงานตอนนี้ก็ต้อง take โอกาสให้เป็นประโยชน์มากๆนะครับ ยิ่งล่าสุด policy จากทางภาครัฐต่างๆ ในหลายประเทศเนี่ยก็ล้วนแต่ว่าอยากจะทำให้พลังงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ มีพลังงานที่ใช้ได้ reliable มากขึ้นในประเทศนะครับ ในบ้านปูเราก็เน้นเรื่องนี้อย่างมากนะครับ ผมเคยพูดถึงเรื่อง energy trilemma ใช่ไหมครับ มันไม่ใช่ว่าเราไปทางด้าน clean energy อย่างเดียวนะครับ มันต้องมีเรื่องของ reliable ต้องมีเรื่องของราคาพลังงานที่สามารถทำให้ประชากรมีพลังงานที่ใช้ได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะฮะ ยิ่งในประเทศอย่าง Southeast Asia เนี่ย ราคาพลังงานมันสำคัญต่อการใช้ต่อการแข่งขันของประเทศแล้วกันนะครับ การที่เราสมมุติว่าเรายกตัวอย่างเช่น Data Center เนี่ยเขาจะมาในประเทศเราเพราะอะไรก็เพราะราคาพลังงานที่ต่ำถูกไหมฮะมันก็ถือเป็นจุดขายของประเทศอย่างหนึ่ง บ้านปูเราก็อยู่ในหลายประเทศที่เป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำเรื่องของ Energy Trilemma ตรงนี้ แล้วก็ผมว่ามันคือ passion ของพวกเราแล้วกันที่บ้านปูที่จะทำเรื่องนี้ให้มันสำเร็จครับ